สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้เรามาต่อที่ EP 1ก่อนนะครับ อันนี้เรามาวางตรงพื้นที่ปากช่องนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะโอ้อากาศดีๆนะครับปากช่องเห็นภูเขาเห็นอะไรนะคุณลูกค้าเห็นไหมภูเขาสวยงาม ตอนนี้ช่างกำลังจับระดับเลเซอร์นะครับ เป๊ะทุกจุดเป๊ะยันเงานะครับ เนี่ยคุณลูกค้าเห็นไหม เป๊ะปะมาก ๆเลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ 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 เนี่ยเห็นไหมครับพุกนี่ก็พุกไม้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ใช้พุกเนี่ยหมดไปเป็นหลายร้อยตัวแล้วครับพุกไม้สักแท้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จัดระดับทีละจุดทีละจุดเลยนะครับ เนี่ย ลูกค้าเห็นไหม ทีละจุดทีละจุดเลยวางหลายขั้นตอนมาก เป๊ะยันเงานะครับ เนี่ยก็คือ ตรงนี้เป็นสักทองแก่ไม้ใหญ่ผ่านะฮะ เป็นสักทองแก่เพราะว่าปลวกไม่กินว่าไม่กินอยู่ได้ตลอด คุณพี่ใช้จนลืมก็คือเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปเลยอะฮะ เป็นมรดกไปเลยอะฮะ ต่อไป แล้วปลวกไม่กินนอนกับ natural ธรรมชาตินะครับ เนี่ยเห็นครับ จัดระดับเป๊ะเป๊ะทุกจุดไล่ไปเรื่อยๆเลยอะครับ คุณพี่เห็นไหมครับ สวัสดีครับ